เอาละครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับสรับช่องโอตะแมนโอตะต่างจังหวัดที่จะคอยสนับสนุนน้องๆอยู่ไกลๆนั่นเองนะครับไม่ได้พูดนานก็ยังยาวเหมือนเดิมนะเนี่ยและวันนี้นะครับที่ผมมานะฮะเนื่องจากว่าวันที่9สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นการแสดงรอบสื่อครั้งแรกของทีม B3 และ n 5สําหรับสเตจใหม่ของ BK48 นนะครับนั่นก็คือสเตจไซชูเบลกาเารุและเทียตโนเมกามินะครับหลังจากที่มีการใช้สเตจอย่างปาดีกาฮาจิมาริยะมาอย่างยาวนานและต่อด้วยสเตจเวดดิ้งสเตจนะครับ State โดยในรอบการแสดงวันนี้นะครับถึงจะมีความตะกุกตะกักในเรื่องของช่องทางลักไปบ้างนะฮะจนทําให้ไม่สามารถรับชมการแสดงสดของทีม n 5ได้แต่ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนให้มาชมผ่านทางลักบนเพจอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการแสดงของทีม b 3ส่วนของทีม n 5ก็เดี๋ยวจะมีการลงให้ชมย้อนหลังชดเจอกันไปนะครับบรรยากาศของการแสดงก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานนะครับก็มีการแสดงที่น่ารักน่ารักใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะครับรวมถึงมีซีนที่น่าสนใจสุดคือฮาจากทีม b 3มาให้ชมกันนะครับ ในส่วนของ g ี N5 ก็ไม่น้อยหน้านะครับก็งัดความเท่ความคูลมาโชว์กันอย่างเต็มที่นะฮะ าจะเท่แหละนะครับการก็คงจะเท่แหละนี่มันไอดอลหรือว่าคณะตลกกันครับนี่ <c oughs> และการโชว์ก็เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับและเมื่อการแสดงของ g ี b 3ีจบลงนะครับก็ได้มีการประกาศนะฮะจากชี้ให้นินคนใหม่ของเรานั่นเองนั่นก็คือครูปิม ทั่วไปนะครับก็จะเกี่ยวกับสินค้าของ G ีม3และ N5 ที่จะมีการขายตามมานะฮะก็ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจมากเลยนะครับหมายถึงตัวสินค้าเหรอหมายถึงเซีนปันจอโนเป็นแฟนกันนี่แหละครับยอกยอกชองเองตกมุกเองโคตรเงาเลยรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าก็สามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ที่เพจของ b บ k 4 8 o f f i c i a l ฟิเชียลนะฮะในส่วนของการประกาศต่ตอมานะครับก็เป็นการประกาศอีเวนต์ใหม่ของ b บ K 4 8เกฟฟอที่ดึงมาจาก4 8 Group นะฮะและคิดว่าเป็นกิจกรรมที่คิดว่าลหลายๆคนน่าจะกำลังรอคอย เลยนะครับนั่นก็คืองานจางเก้นหรือว่าเป่ายิ่งฉุกนั่นเองจริงๆกิจกรรมในหัวข้อนี้นะครับโอตาแมนเคยทําคลิปอธิบายเล่าให้ฟังคร่าวๆเอาไว้แล้วนะครับก็คิดว่าสามารถกลับไปรับชมในคลิปนั้นได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะดีแคปให้ฟังอีกครั้งคร่าวๆแล้วกันนะครับงานจังเก้นนะครับก็จะเป็นงานที่จะมีการคัดเลือกเซนเตอร์สิบหกคนนะฮะแต่ครั้งนี้จะไม่ใช่การตัดสินใจจากผู้บริหารและไม่ใช่แม้แต่จากจานวนโหวตนะครับจะเป็นยังไงเมื่อถ้าคุณมีดวงดีก็สามารถเป็นเซนเตอร์ในิเกนนนนั้ๆีี่่่คือทาสนนนนใจของงาี้ะครับ เมื่อมีการจัดให้เหล่าสมาชิกเนี่ยมาเป่ายิง่งฉุบแข่งกันนะครับและหาผู้ชนะไปเรื่อยไปสู่อันดับที่1และผู้นั้นก็จะได้เป็นเซนเตอร์ในซิงเกิลนั้นๆน,น,นั่นเองครับผมความน่าสนใจของงานนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่การแข่งกันว่าเมมเบอร์คนไหนจะดวงดีกว่ากันคามิของฉันจะมีโอกาสโชคดีได้เป็นเซนเตอร์หรือเปล่าแต่คือบรรยากาศระหว่างทางนะครับที่จะมีการให้เมมเบอร์เนี่ยแต่งคอสตูมตามสไตล์ที่ตัวเองสนใจนะครับจะแต่งเป็นตัวกระตูนจะเป็นตัวอะไรก็ได้ตามที่ตัวเองสร้างสรรค์ขึ้นมานะฮะและไปประลองการแข่งขัันนนเป่างิงงฉุุบกกตรจจดี้็ะ เป็นสีสันที่น่าสนใจนะครับและในงานนี้นะครับก็จะเป็นการเข้าร่วมจากทั้ง BNK48 และ CGM48 นั่นเองยิ่งคนเยอะก็ยิ่งน่าสนุกนะครับและอีกหนึ่งกิจกรรมที่กลับมานะครับนั่นก็คืองานกีฬาสีของ BNK48 นั่นเองอันนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่ต้องพูดถึงกันเยอะนะครับเพราะว่างานนี้เนี่ย BNK48 เคยจัดมาแล้วในปีที่แล้วนั่นเองและปีนี้นะครับก็จะเป็นการเสริมทัพจากน้องๆ c g m 4 d ที่จะเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมด้วยก่อนจะถึงวันแข่งกีฬานะครับก็คงต้องมาลุ้นกัน,กน่ออระดเเีียลลท สามารถไปติดตามได้ที่เพจ b n k Forest Official นะครับและมาถึงการประกาศสําคัญอีกหนึ่งอย่างของวันนี้นะครับนั่นคือการประกาศสมาชิกของ b n k f o r Forest รุ่นที่3นั่นเองหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการประกาศรับสมัครออเดชันไปนะครับโดยคนเสียบสาคัญของ b n k Forest รุ่นที่3คือจะเป็นเรื่องของการที่เน้นไปที่การแสดงในเทเตอร์นั่นเองนะฮะเพราะในตอนนี้นะครับ b n k Forest ก็จะมีทีมที่มากขึ้นนั่นก็คือทีม Beat และ N5 นอกจากนี้นะครับอ้างอิงข้อมูลจากเพจเรื่องเล่าชา48นะครับปัจจุบันเนี่ยจำนวนเพลงของ Forest Group ในไทย ร,รวมของ C G M Forest ด้วยเนี่ยก็มีจำนวนถึง91เพลงเข้าไปแล้วนะฮะียกได้ว่ารู้ตัวเองทีก็เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆเลยนะครับที่ตอนนี้เนี่ยวง b บ k ของเรานะครับหรือว่า 48G ในไทยของเราเนี่ยกำลังจะมีเพลงแตะหลักร้อยเข้าไปแล้วนะฮะ ดังนั้นนะครับการมีรุ่นที่3เข้ามาแบ่งเบาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ดูน่าจําเป็นมากๆเลยและในวันนี้คลิปนี้นะครับนอกจากว่าจะพามาทําความรู้จักกับเมมเบอร์ทั้ง19คนของ BNK48 รุ่นที่3นะฮะโอตาแมนก็จะพามาสอดส่อง engagement หรือว่าความนิยมในกระแสโซเชียลที่น่าสนใจจากการเปิดตัวครั้งแรกใน1ชั่วโมงนี้ด้วยนะครับว่า1ชั่วโมงนะครับหลังจากที่มีการประกาศโพสลงในเพจของ BNK48 official เมมเบอร์แต่ละคนเนี่ยมี engagement ความน่าสนใจของยอดไลค์ยอดแชร์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับและอย่างที่บอกนะครับ ที่มีการโพสต์ไปเท่านั้นนะครับข้อมูลนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้บอกความนิยมของเมมเบอร์รุ่นที่ 3, สซะทีเดียวนะฮะแต่จะเป็นการบ่งบอกถึง first impression หรือว่าความประทับใจแรกซะมากกว่าโดยการจัดอันดับของผมนะครับก็จะเป็นการเอายอดแชร์และยอดไลค์มารวมกันนะครับและจะประกาศตั้งแต่ลำดับที่19ขึ้นไปจนถึงลำดับที่1ส่วนจะมีใครบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยครับอันดับที่19น้องเจ้าเข็มหญิงสาวจากกรุงเทพมหานครส่วนสูง172กรุ๊ปเลือดโอ คว้าคะแนน Engagement จากโซเชียลใน1ชั่วโมงแรกอยู่ที่840คะแนนอันดับที่18น้องเกรซสาววัย17กรุ๊ปเลือด O ส่วนสูง162คว้าคะแนน Engagement ใน1ชั่วโมงแรกไปที่963คะแนนอันดับที่17น้องพิมสาวน้อยวัย14ส่วนสูง160กรุ๊ปเลือด O คว้าคะแนน Engagement ใน1ชั่วโมงแรกไปที่1,045คะแนนอันดับที่16น้องยาหยีสาวตัวเล็กวัย18ส่วนสูง158กรุ๊ปเลือด A ได้รับคะแนน Engagement ใน1ชั่วโมงแรกไปที่1,123คะแนนอันดับที่15น้องแพนเค้กสาววัยเพียง13ส่วนสูง162กรุ๊ปเลือดโอกับคาแรคเตอร์ที่ว่ากันว่าเหมือนวีผสมกับน้องปีโปได้รับคะแนน Engagement ใน1ชั่วโมงแรกไปที่1 1 6 6คะแนนอันดับที่14น้องมีนสาวน้อยวัย13ส่วนสูง158กรุ๊ปเลือดโอสาวเชียงใหม่คนนี้คว้าคะแนน Engagement ใน1ชั่วโมงแรกไป 1, 1นนที่แนนนนอออััดบี13งฟ e สาวยโสธรวัย17ส่วนสูง168กรุ๊ปเลือดเได้รับคะแนนเอ็นเกตเมนใน1ชั่วโมงแรกไปที่1,290คะแนนอันดับที่12น้องเอิร์ธสาวหน้าสายวัย18จากอุดรธานีส่วนสูง163กรุ๊ปเลือด AB ได้รับคะแนนเอ็นเกตเมนใน1ชั่วโมงแรกไปที่1,362คะแนนอันดับที่11น้องเฟมสาวน้อยน่ารักวัย15ส่วนสูง164กรุ๊ปเลือด O ได้รับคะแนนเอ็นเกตเมนใน1ชั่วโมงแรกไปที่1,381คะแนน อันดับที่10น้องโมเน่สาวน้อยที่อายุน้อยที่สุดในเบียนเครดฟเรสดูที่3ด้วยวัยเพียง12ปีส่วนสูง1 4 8รปกรุ๊ปเลือดโอได้รับคะแนนเอ็นเกตเมนตใน1ชั่วโมงแรกไปที่1398คะแนนอันดับที่9น้องเอิญสาวชัยภูมิตัวเล็กวัย21ปีส่วนสูง158รปกรุ๊ปเลือดบีได้รับคะแนนเอ็นเกจเมนตใน1ชั่วโมงแรกไปที่1 4 0 e 1คะแ 1, นนอันดับที่8น้องพีคสาวจากสมุทรปราการ Y16 ส่วนสูง167ุ๊ปเลือด A ได้รับคะแนน Engagement ใน1ชั่วโมงแรกไปที่1,548คะแนนอันดับที่7น้องป๊อปเปอร์สาววัย21อีกคนจากอุบลราชธานีส่วนสูง161ุ๊ปเลือด B ได้รับคะแนน Engagement ใน1ชั่วโมงแรกไปที่1,619คะแนนอันดับที่6น้องป่าเอียสาวน,น้อยที่มีเชื่อเล่นที่น่าสนใจวัย15ปีส่วนสูง162ุ๊ปเลือด O ได้รับคะแนน Engagement ใน1ชั่วโมงแรกไปที่1,627คะแนน อันดับที่5น้องแพมแพมสาวมยวยวัย17จากนครราชสีมาส่วนสูง163กรุ๊ปเลือด A ได้รับคะแนนเอ็นเกตเมนใน1นชั่วโมงแรกไปที่1,789คะแนนอันดับที่4น้องจีจีสาวน้อยยิ้มน่ารักวัย14ปีส่วนสูง163กรุ๊ปเลือด A ได้รับคะแนนเอ็นเกตเมนใน1นชั่วโมงแรกไปที่1,892คะแนนมาถึง3อันดับแรกซึ่งอันดับที่3ได้แก่น้องฮู๊ สาววัย17ที่มีเววตาน่าสนใจจากชลบุรีส่วนสูง160ก๊ปเลือดบีได้รับคะแนนเอ็นเกตเมนใน1ชั่วโมงแรกไปถึง2,764คะแนนมายังอันดับที่2น้องข้าวฟ่างสาวยิมหวานหน้าคมวัย17ส่วนสูง164ก๊ปเลือด A ได้รับคะแนนเอ็นเกตเมนใน1ชั่วโมงแรกไปถึง3,229คะแนนและมาถึงอันดับที่1นึ่งเมมเบอร์เบนครฟเวเรตรุ่นที่3ที่ได้รับการสนใจจากโซเชียลมากที่สุดใน 1, 1ชั่วโมงแรก ได้แก่น้องโยเกิดสาววัย15รอยยิ้มสดใสส่วนสูง168รูปเลือดโอโดยได้รับคะแนน engagement ใน1ชั่วโมงแรกไปถึง3,800คะแนนแบ่งเป็นยอดไลค like ์1,400และยอดแชร์ถึง2,400และทั้งหมดนี้นะครับก็คือภาพรวมของความนิยมในโซเชียลจาก1ชั่วโมงแรกที่มีการเผยแพร่ลงไปในเพจ BNK official และอย่างที่บอกนะครับวันนี้เป็นเพียงการเก็บข้อมูล engagement ง่ายๆจากยอดไลค์และยอดแชร์ใน1ชั่วโมงแรกเท่านั้นนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ในเรื่องของระยะเวลาที่เปลี่ยนไปสิ่งที่น่าสนใจมากกว่ายอดไลค์ก็คือยอดแชร์เพราะว่าเรารสามารถกดไลค์ทุกคนก็ได้นะครับ แต่การที่เราจะเลือกตัดสินใจแชร์ใครสักคนเนี่ยก็ดูจะเป็นอะไรที่มีในยยะสาคัญที่มากกว่าแต่ก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์แบบอาศัย En g a เก m e เมอย่างง่ายเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ได้สะท้อนความนิยมสัทีเดียวแต่จะเรียกได้ว่าสะท้อนถึง First Impress i o n หรือว่าความประทับใจแรกซะมากกว่านะฮะจะขอสรุปอีกครั้งจากภาพรวมข้อมูลเหล่านี้นะครับ member BNK48 รุ่นที่3ที่ได้ยอดไลฟ์สูงที่สุดในหนึ่งชั่วโมองแรกได้แก่น้องฮูปน้องแพมแพมและน้องโยเกิตาามลํดับ เมมเบอร์เบียนแครฟอเรสรุ่นที่3ที่ได้ยอดแชร์สูงสุด3าอันดับแรกได้แก่น้องโยเกิร์ตน้องข้าวฟ่างและก็น้องจีจี้ตามลําดับและภาพรวมนะครับก็จะเป็นน้องโยเกิร์ตน้องข้าวฟ่างและน้องฮุบนั่นเองน้องๆที่มีรายชื่อเหล่านี้นะครับเืิองต้นก็เป็นคนที่น่าจับตาในเชิงสถิตินะฮะแต่ก็ไม่ต้องน่ากังวลไปนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีระยะเวลาให้ทําความรู้จักกับตัวตนของเมมเบอร์มากขึ้นนะครับในระยะยาวเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่าน้องคนไหนเนี่ยมีเสน่ห์น่าสนใจอย่างไรกันบ้าง แล้วคุณล่ะครับหลังจากที่ได้ทำความรู้จักกับน้องๆเบียนเคเฟรตุนที่3ไปแล้วเนี่ยรู้สึกสนใจใครเป็นพิเศษบ้างก็สามารถคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้นะครับโดยถ้าเกิดมีใครถามว่าแล้วโอตาแมนล่ะสนใจใครเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่าผมก็คงต้องบอกว่า